Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
โครงการอบรมเตาเผาขยะไร้ควันแบบเคลื่อนที่ไม่ได้ วันที่ 6 ธันวาคม 2564 ณ ลานวัดสิริบุญธรรม ทางคณะทำงานโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ U2T ได้เล็งเห็นความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม และการทิ้งขยะมลพิษต่างๆ จึงได้จัดทำโครงการอบรมนี้ขึ้น เพื่อให้สถานที่สำคัญในชุมชนได้นำไปใช้ ซึ่งมีวัดและโรงเรียน และผู้แทนหมู่บ้านได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ อุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะ 1. ท่อปูน 80 เซนติเมตร 2. ฝาท่อ 80 เซนติเมตร 1 ฝา 3. เหล็กเส้น 3 หุ่น 1 เส้น และมีวิธีการทำง่ายๆ ดังนี้ค่ะ 1. เทพื้นให้อยู่ในแนวระดับเพื่อเป็นฐานของเตา 2. นำท่อทั้งสองมาวางต่อกันแล้วโอบปูนรอบ 3. นำเหล็กเส้นมาตัดแล้วเชื่อมเป็นตะแกรงรองพื้น 4. เจาะฝาท่อให้เป็นรูเพื่อใส่ขยะตามแบบ 5. นำฝาท่อที่เจาะมาประกอบกับท่อให้เรียบร้อย ทั้งนี้คณะทำงาน U2T หวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะทำให้ประชาชนในชุมชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง
Safe and sound, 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 safe and sound.